ขบวน 168 ออกจากสถานีตรังนะครับ ใช้ Hitachi นะครับ ผมมาไม่ทันรถออกก่อนนะครับ วันนี้พ่วงบชสมา 5 ตู้นะครับ ด่วนตรังมีบชท2คันเหมือนเดิมนะครับ ก็บกข ก็ นี่นะครับบชทปแล้วก็นู้168ไปแล้วนะครับ ก็ชุดขบวน84จอดอยู่รางซ้ายนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ